สวัสดีครับผมต่อเชียงใหม่นะครับ จากเว็บกันขโมยรถ .com วันนี้เรามาติดรถ KSR ใหม่เนาะ new เลย ไมล์รถอยู่ที่ 5,400 เนาะ ตามที่โจรขโมยกันเขาใช้เหล็กแหลมแทงรูกุญแจนะครับ แล้วก็จะบิด รูกุญแจก็จะพังไปเนาะก็ขับหนีไปเลย การขโมยผมก็จะมาแก้ตรงโจรตรงนี้นะครับ โดยการกดล็อกที่รีโมท2ครั้งนะครับ ตึกตึกถ้าใครโดนรถเรา รถจะไม่ร้องเนาะการขโมยทั่วไปก็จะร้องละ ผมจะไม่ร้อง ของผมจะร้องต่อเมื่อ มีคนใช้กุญแจผีนะครับ แทงที่รูกุญแจ แทงปุ๊บ พอ แทงปุ๊บ แล้วผมก็จะบิดให้ดูนะสมมุตินี่กุญแจผีเนาะแทงปุ๊บก็จะบิด ปุ๊บ ก็จะร้องเลยนะครับ จะไม่หยุดเนาะบิดกลับก็ไม่หยุด จะหยุดต่อเมื่อมาปลดล็อกที่ทั้งหมดเท่านั้นแต่การขโมยผมพิเศษกับชาวบ้านคือกันน้ำนะครับ ขี่รถตากฝนได้เลยการขโมยทั่วไปขี่รถตากฝนก็พังแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะมาสตาร์ทที่รีโมทให้ดูเนาะสตาร์ทเครื่องกำได้ก่อน ผมกดสตาร์ทที่รีโมทให้ดูนะครับ กด2ครั้ง ตึกตึกเหมือนเปิดกุญแจละสตาร์ทได้เลย